สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน ขอบคุณนะครับ ทุกคำสั่งซื้อ ขอบคุณนะครับ ทุกออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะเนาะ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่น flash sale อีกแล้วจ้า นะครับ วันนี้นะครับ เฉพาะไลฟ์สดไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเนาะนะ วันนี้นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นแบบจุกๆกันอีกแล้วครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกคำสั่งซื้อนะครับเนาะที่ลูกค้านะครับเนาะชอบมากนะ สำหรับสินค้าที่เราเอามาลงขายนะทุกคนเนาะนะไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันดีเดนนะทุกคนเนาะตัวนี้ขายดีมากๆเลยทุกคนเนาะนะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะยอดขายอันดับหนึ่งเลยทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นดาราพรีเซนเตอร์นะนะใช้ดีมากนะเลยบอกต่อนะปกตินะราคาอยู่ตกที่สองร้อยกว่าบาทนะครับเนาะอันนี้จำนวนสิบสองหลอดนะพี่ๆนะ จำนวนสิบสองหลอดนะยาสีฟันดีเดนนะทุกคนเนาะ นะตัวนี้นะครับเนาะช่วยหากลิ่นปากสำหรับคนที่ อ่ามีปัญหาด้านสุขภาพช่องปากนะใครที่กินกาแฟกาแฟนะอยากเลิกบุหรี่บุหรี่นะตัวนี้ใช้ได้ดีเลยตรงนี้ตรงนี้นะ ยอดขายไปแล้ว แปดหมื่น กว่า ออเดอร์นะทุกคนเนาะแล้วก็มียอดนะทุกคนเนาะ มีคนใช้นะ แล้วมารีวิวนะ หมื่นสามพันเกือบหมื่นสี่นะทุกคนเนาะพี่เข้ามาดูรีวิวก่อนได้นะครับเนาะนะ ร้านนี้นะครับขายดีแล้วก็บริการดีมากเพราะว่าจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะปกตินะทุกคนจะเสียค่าส่งพี่ๆไปเช็คในแอปสีส้มได้เลยนะแอป Shopee นะผมก็เข้าไปดูแล้วนะ อาจจะอยู่ที่ราคาที่สองร้อยยี่สิบสองบาทแต่ก็ต้องเสียค่าส่งประมาณหกสิบสามบาทนะเนาะแต่วันนี้นะครับผมมาจัด flash sale ให้นะจัด flash sale ให้กับพี่ๆเอาไปดูแลสุขภาพนะทุกคนเนาะยาสีฟันดีเดนนะตัวนี้ผมใช้นะผมสั่งมาสิบ สิบสองหลอดนะผมใช้คนเดียวทุกคนนะใช้ยังไม่หมดละใช้ตั้งหลายเดือนเลยทุกคนเนาะนั่นแหละมันมันมันดีต่อสุขภาพเรากับช่องปากเราไงพี่ๆนะเวลาแปรงไปเนี่ยมันจะเย็นอะเนาะเป็นสมุนไพรนะครับเนาะแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะอ่าเป็นพวก ผ้าขนหนูทุกคนเนาะราคาจัดถูกมากนะมีตั้งแต่เริ่มต้นที่สิบเจ็ดบาท แล้วก็ยี่สิบห้าบาทตัวเนี้ยขายดีมากๆเลยทุกคนเนาะนะจัด flash sale ให้เลยนะทุกคนเนาะใครพลาดวันนี้นะครับเนาะจะเสียใจนะครับผม นะครับหรือว่าจะเป็นปลั๊กไฟทุกคนเนาะปลั๊กไฟตรงนี้นะราคาแค่สี่สิบกว่าห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะราคาแค่หลักสิบแถมได้ อ่าโปรส่งฟรีด้วยทุกคนเนาะไม่มีขั้นต่ำนะนะตัวนี้เป็นไฟมอกนะทุกคนเนาะพอน้องต้นเป็นช่างไฟฟ้าน้องน้องต้นจะรู้ว่าอ่าปลั๊กอันไหนมีคุณภาพผมคัดสรรปลั๊กคุณภาพมาให้พี่ๆนะมีทั้งแบบอ่ามีเป็นเป็นแบบปลั๊กกาวนะสำหรับเอาไว้เสียบ อ่าพวกคอมพิวเตอร์นะแล้วก็ปลั๊กไฟธรรมดาใช่ไหมครับที่เป็นสองรูนะปกติเราใช้ที่บ้านเราใช้เฉพาะปลั๊กไฟที่เป็นสองรูใช่ไหมครับแต่อันนี้จะมี อ่าปลั๊กสามตามาให้อีกสามตัวนะ นะเนาะแล้วก็จะมีอ่าปลั๊กปลั๊กธรรมดานะเอาไว้สี่สี่ช่องนะแล้วก็จะมี ยู เอส บี อีกนะเอาไว้เสียบ ยู เอส บี นะไว้ชาร์จ เสียบ อ่าเขาเรียกว่าที่ชาร์จแบตนะทุกคนเนาะนั่นแหละ จบเดียวในปลั๊กเดียวนะแล้วก็ปลั๊กนี่ สายนี่หนามากนะความยาวสายประมาณสอง สองจุดห้า เมตรนะทุกคนเนาะราคาแค่สี่กว่าบาทสี่สิบกว่าบาทห้าสิบกว่าบาทคุ้มมากนะทุกคนเนาะใครที่มีหน้าร้านนะสั่งไปขายนะทุกคนเนาะ คุ้มมากๆเลยทุกคนเนาะคุ้มมากๆเลยแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับทุกคนเนาะอ่าใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนเนาะผ้าห่มนาโนทุกคนเนาะสี่อ่าขนาดสี่ฟุตทุกคนสี่ฟุตนะครับเนาะราคาแค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับผม นะครับรีบสั่งรีบกักตุนไว้เลยนะเอาไปขายนี่ กำไรเห็นเห็นเลยพี่ๆนะ นะ อ่าผ้าห่มนาโนทุกคนเนาะหนานุ่มมากเลยผมชอบมากเลยเนาะเวลาอ่าเราห่มผ้าแล้วมันนิ่มๆไงเมื่อก่อนนี่สั่งสั่งซื้อนะ ตอนที่เดินได้อยู่นะผมเอาซื้อติดรถไว้นะเอาไว้นอนนอนกอดเวลาไป เราไปเดินทางเนี่ยเนาะมันจะอุ่นดีนะนะเอาซื้อไปแจกลูกไปแจกหลานเอาไว้แจกปีมงปีใหม่ก็ได้นะซื้อสิบ สิบพื้นยี่สิบพื้นเอาไปกักตุนไปขายใครมีหน้าร้านเอาไปขายเลยผมขายว่าได้กำไรเยอะแน่นอนนะปกติเขาจะขายอยู่ที่ประมาณ พื้นละร้อย อ่าร้อยร้อยยี่สิบนะทุกคนเนาะอ่าแต่ที่นี่จัดโปรโมชั่นให้เลยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ นะครับเนาะและยังมีสินค้าอีกเยอะแยะมากมายเลยผมคัดสรรมาอย่างดีนะราคา flash sale วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะถ้าวันอื่นนะทุกคนเนาะอาจราคาจะปรับหรือว่าอาจจะได้เสียค่าขนส่งนะแต่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้กับพี่ๆนะนะเนาะสำหรับช่องน้องต้นนะฝากกดติดตามช่องน้องต้นไว้ด้วยนะทุกคนเนาะ มีทั้งสาระความรู้ด้วยนะใครอยากหาเงินจาก TikTok ใครอยากปั้นช่อง TikTok อยากมาอ่าอยากมาไลฟ์สดเป็นอยากมาหาเงินจาก TikTok เป็นผมสอนให้ฟรีนะลงทะเบียนเรียนฟรีที่หน้าช่องเลยเลยนะหรือว่าไปคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่ผมโพสต์ไว้ก็ได้นะนะว่าสนใจอยากเรียนรู้นะเดี๋ยวผมจะสอนให้ฟรีนะทุกคนนะ นะ ไม่จำเป็นต้องมาอุดหนุนผมก็ได้นะอ่าผมทำให้ดูนะผมพยายามทำให้ดูทำให้เห็นนะครับว่าขนาดคนพิการอย่างผมผมยังเข้ามาในออนไลน์ยังมาหาเงินได้นะวันวันผมจะบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยังอ่าเข้ามาหาเงินในออนไลน์ได้ผมทำให้พี่ๆดูนะ ทำให้เป็นแรงบันดาลใจนะพี่ๆไม่จำเป็นต้องซื้อของผมก็ได้หรือว่าใครอยากอุดหนุนก็ขอบพระคุณมากๆใครซื้อก็ขอให้ร่ำรวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับผม นะครับสินค้ามีเยอะแยะมากมายเลยพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นอ่าเนี่ยผ้าเช็ดตัวสิบเจ็ดบาททุกคน ขนาดนะ เจ็ดสิบคูณร้อยสี่สิบทุกคนเนาะ มันไม่อ่าเอาไว้เอาไว้เปลี่ยนนะทุกคนเนาะเอาไว้เอาไว้เปลี่ยนเวลาอันที่เราใช้อยู่นะแถมยังได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยสิบแค่สิบเจ็ดบาทเองครับทุกคนเนาะนั่นนะ อ่าสิบเจ็ดบาทแล้วก็จะมีอ่ายี่สิบห้าบาทห้าสิบ ห้าสิบกว่าบาทนะหนานุ่มมากเลยทุกคนเนาะตัวนี้นะและยังมีหลายสีให้เราเลือกทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีชมพูสีเขียวนะ ออกสีน้ำตาลสีฟ้านะทุกคนเนาะ ซับน้ำดีนะตัวนี้นะทุกคนเนาะ นะ มีระบบซับน้ำด้วยทุกคนเนาะเอาไว้เป็นผ้าเช็ดมือก็ได้นะ เอาไว้ เอาไว้ให้ลูกให้หลานห่มเล่นนะทุกคนเนาะ นะปลั๊กฟงปลั๊กไฟเนี่ยทุกคนเนาะนะควรมีเอาติดบ้านไว้ทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าปลั๊กพวกเนี้ยมันจะป้องกัน อ่าป้องกันไฟกระชากนะทุกคนเนาะป้องกันไฟลัดวงจรนะเพราะว่ามันมีปลั๊กกาวสำหรับพวกคอมพิวเตอร์เห็นไหมอะไรเนาะ อ่าพี่ๆต้องระวังนะครับเนาะถ้าอ่าใช้ปลั๊กไม่มีคุณภาพระวังอาจจะเกิดอัคคี อัคคีเพลิงนะคือไฟไหม้นั่นแหละ <laughs> นะต้องระวังเนาะเนี่ยผมคัดสรรราคาแค่หลักสิบมาให้พี่ๆนะเนี่ยมีตั้งแต่สี่สิบกว่าบาทห้าสิบกว่าบาทเจ็ดสิบกว่าบาทแถมยังส่งฟรีด้วยทุกคนเนาะใครที่มีหน้าร้านนะเอาไปขายกำไรเห็นเห็นแน่นอนนะปกติขายร้อยกว่าบาทนะวันนี้มาจัด flash sale ให้เหลือแค่สี่สิบกว่าบาทนะเริ่มต้นแค่สี่สิบกว่าบาทนั่นเองนะสำหรับปลั๊กไฟนะแถมยังได้คูปองจัดส่งนะ จัดส่ง ฟรีด้วยทุกคนเนาะนะรับรับคูปองส่วนลดจัดส่งอ่ะทุกคนเนาะยี่สิบบาทสำหรับอ่าค่า ค่า อ่าสั่งซื้อขั้นต่ำสี่สิบบาทนะทุกคนเนาะ วิธีการเก็บคูปองนะทุกคนเนาะให้พี่ๆไปกดที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะอ่าไปกดเข้าไปปุ๊บนะ อ่าก่อนซื้อสินค้านะครับให้ไปกดด้านบนนะที่มันบอกว่าอ่าส่วนลดนะที่เป็นป้ายเขียวๆอ่ะไปกดกดกดตรงนั้นก่อนกดเอารับโค้ดส่วนลดก่อนเมื่อกดรับโค้ดส่วนลดเสร็จปุ๊บให้พี่มากดสั่งซื้อนะสั่งซื้อจะเอากี่พื้นจะเอาอ่าสิบพื้นยี่สิบพื้นจะเอาอ่าปลั๊กไฟสิบอันยี่สิบอันเอาได้เลยเต็มที่เลยครับผม วันนี้มาจัด flash sale ให้แบบจุกๆเลยนะวันนี้วันเดียวใครทันถือว่าโชคดีใครไม่ทันถือว่าพลาดนะทุกคนเนาะนะอาจจะไม่ได้จัดส่งฟรีนะทุกคนเนาะถ้าเรามาเจอกันอีกวันพรุ่งนี้อาจราคาอาจจะปรับเปลี่ยนขึ้นนะทุกคนเนาะนะอ่าวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้จุกๆเลยทุกคนเนาะนะใครอยากอ่าใครอยากสั่งตัวไหนก็เข้าไปดูในตะกร้าสีเหลืองได้เลยผมคัดสรรสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่เราเอาไว้ใช้ไม่ว่าจะเป็นพวก อ่า ครีมนะผงซักผงซักผ้าหรือว่าอ่า น้ำยาปรับผ้านุ่มผ้านุ่มอะไรก็มีเยอะแยะให้พี่ๆเข้าไปเรียกเลยเลยนะวันนี้มาจัด flash sale ให้นะ วันเดียวนะทุกคนนะวันอื่นอาจจะได้เสียค่าขนส่งนะเพราะฉะนั้นรีบเข้าไปสั่งซื้อนะรีบกักตุนไว้เลยนะไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันดีเดนนะหรือว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวนะราคาเริ่มต้นแค่สิบเจ็ดบาทยี่สิบกว่าบาทหรือว่าปลั๊กไฟราคาเริ่มต้นแค่สี่สิบกว่าบาทนะทุกคนเนาะหรือว่าเป็นจะเป็นผ้าห่มนาโนนะอ่าเขาจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะทุกคนเนาะรีบกักตุนมาเลยนะจากราคาหลักร้อยนะวันนี้มาจัดโปรโมชั่น flash sale ให้ได้แค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับผม